สวัสดีค่ะ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วค่ะ เปิดราคาแหวนเพชร สิบสอง กะรัตที่ ณเดชน์ คูกิมิยะใช้ขอแต่งงาน รู้แล้วซู๊ดปาก มีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้ เรียกได้ว่าหลังจากที่พระเอกดัง ณเดชน์ คูกิมิยะ ได้คุกเข่าขอแฟนสาว ญาญ่า อุรัสยาแต่งงาน สิ่งหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจนั่นก็คือแหวนเพชรเม็ดโตที่ใช้ขอแต่งงาน ซึ่งบอกเลยว่าที่มาไม่ธรรมดา เพราะในโลกออนไลน์ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าที่มาแหวนดังกล่าวนั้น ณเดชน์ได้สั่งทำพิเศษ เพื่อนำมาใช้ขอญาญ่าแต่งงานโดยเฉพาะ ซึ่งมีมูลค่ากว่า สิบสอง กะรัต เพื่อฉลองที่ทั้งคู่นั้นรักกันมานาน สิบสอง ปีนั่นเอง และล่าสุดเราก็จะพาทุกท่านมาเปิดราคาแหวนเพชร สิบสอง กะรัตที่พระเอกดังอย่าง ณเดชน์ คูกิมิยะใช้ขอแต่งงาน โดยงานนี้ชาวเน็ตก็ได้คาดเดาว่ามีมูลค่าถึง สิบ ล้าน โดยได้ระบุข้อความว่าคาดเดาเกือบ สิบ ล้านไหม แหวนณเดชน์ขอแต่งงานญาญ่า และที่แชร์กันไม่ใช่ด้วย เพราะเรือนจริงมีล้อมเพชรรอบนิ้วไปอีกค่ะ เครดิต ไอ จี แม่แก้ว ไม่ใช่มีเงินก็ซื้อได้เลยนะคะ เพชรแบบนี้ต้องมีความพยายามในการหา ด้วยความทุ่มเทของผู้ชายคนหนึ่งให้กับผู้หญิงที่เขารัก ดวงใจณเดชน์จริงๆ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิงข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ